สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับช่อง NANNI TOBOO นะเพื่อนๆแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณเบน
วันนี้นะคะ ก็เป็นวันแห่งความรัก
ใช่วันวาเลนไทน์
เราก็เลยจัดทำคลิป Q&A นะคะ ตามใจเพื่อนๆ โดยเลือกคำถามเด็ดๆ
ใช่
ทุกคนก็รอมานานแล้วเมื่อไหร่พี่เบนกับพี่แนนจะทำคลิป Q&A อะวันนี้
คลิปเนี้ยตอบหมดเปลือกเลยเนาะ
หมดเปลือก
อืม
ทุกคำถามเด็ดๆ โดนๆเลยเดี๋ยวเราเลือกคำถามที่แบบเด็ดๆมาเลยนะคะวันนี้โอเค
อ่าฮะ เริ่มยัง
เริ่มคำถามเลยดีกว่า
โอเคคำถามแรกถามว่า
มา
ใครจีบใครก่อนคะ เจอกันที่ไหนรู้จักกันได้ยังไง จากคุณณัฐฐานะคะ
พี่เบนค่ะ
พี่เบนจีบก่อนรู้จักกันทาง
พี่เบนจีบพี่แนนก่อน
แอปพลิเคชันเนาะ
รู้จักกันแอปพลิเคชันหนึ่งแล้วแบบตอนนั้นคือแบบเฮ้ยพี่แนนแบบเฮ้ยน่ารัก
พี่เบนทักมา เข้ามาในกลุ่ม พี่เป็นแอดมินเพจ
น่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบทักไปว่าแบบ ชื่ออะไรอ่ะแล้วตอนนั้นคือกำลังอกหักเว้ยแล้วกำลังแบบโสดเนี่ยแล้วแบบเห็นพี่แนนพอดีน่ารักก็เลยแบบ
ตอนนั้นคุยกี่คนยอมรับมาดีๆ
ประมาณ 2-3 คนแต่คือพี่แนนเข้าวีนสุดคือ พี่แนนมันน่ารัก
ก็พี่ the best นะเนาะ
ประมาณนั้น
แล้วตอนนี้น่ารักไหม
น่ารักคือตอนนั้นคือนางแบบผมยาวแล้วแบบเฮ้ยเหมือนใหม่ดาวิกาผมยาวสั้นแล้วนางเด็กอะตอนนั้นคือพี่แนนแม่ง20นิดๆเองอะ
แน่ใจ เพิ่งจบใหม่ๆนะคะ
แบบเด็กแล้วแบบน่ารัก
โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะ
ค่ะ
ในร่างกายพี่สองคนชอบอะไรของกันและกันคะ คำถามนี้โดนเหมือนกันนะ
ชอบอะไรคะ พี่เบนนะคะก็ชอบ ลิ้นเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
พี่เป็นชอบอะไรชอบหน้าตาหรือเปล่าชอบหรือชอบนม
ชอบที่นิสัยค่ะ ชอบที่นิสัยนมก็เป็นส่วนประกอบแต่ก็คือชอบที่นิสัยคือแบบพี่แนนเป็นคนที่แบบ ยอมทุกอย่างอะไรก็ได้อยากได้อะไรได้หมด เดือนกับดาวอะที่พี่แนนให้ไม่ได้นอกนั้นคือถ้าเกิดอยากหามาให้ได้ทุกอย่างนะก็คือแบบอยากกินอะไรอยากไปไหนอยากทำอะไรคือพี่แนนแบบ
เด็กกระดาว
พร้อมทุกอย่างที่จะให้ได้
เขาบอกร่างกายนะคะไม่ใช่เดือนกระดาว
เอาเหรอถ้าร่างกายก็แบบ
แต่ร่างกายอะร่างกาย
ก็ออกอากาศไม่ได้จริงๆค่ะ มันจะแบบ18บวกไง
ถามเราบ้างไหมเราชอบอะไรเธอมากที่สุด ชอบหน้าตาพี่เบนเป็นคนหน้าตาแรงๆนะชอบพี่ชอบผู้หญิงเปรี้ยวๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบส่วนแบบ
มันสิแอปเพียว
แบบ
สรีระ
สะโพกอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นคนตูดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยชอบมองก้นผู้หญิง <laughs> ประมาณนั้น
เชฟอัพมี
โอเคคำถามต่อไปนะคะถามว่า ระดับความเจ้าชู้พี่สองคนเนี่ยใครมากกว่ากันคะแล้วเคยมีนอกใจแล้วจับได้บ้างไหมเอ่ยถ้าให้เดานะแนนนี่น่าจะสาวเยอะ
อ่ะทีละคำถามที่รัก
ดูเตาะเก่งก็ในคำถามเดียวกัน
โอเคอ่ะเหรอยาวจัง
ก็คือใครเจ้าชู้มากกว่ากัน
ไม่ต้องตอบนะว่าเป็นใครพี่แนนยกมือ
เฮ้ยจับผมอะครับ พี่แนนก็ไม่ได้เชิงเจ้าชู้ประมาณว่า
อ่ะง่ายๆพี่แนนเป็นคนขี้เหงา
ชอบคุยเล่นๆแล้วก็แบบ ไม่ได้รักใครอ่ะเข้าใจปะ
พี่แนนเป็นคนขี้เหงาเอาง่ายๆเลยก็คือ เอาง่ายๆยกตัวอย่างนะ
ขี้เหงา เวลาทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็จะทักสาว
เออเวลาทะเลาะกันแล้วคือสงสารผู้หญิงที่แบบพี่แนนทักไป เขาเรียกเข้าใจป่ะคือเหมือนแบบเออกูคุยแก้เหงาเป็นได้แค่ตัวสำรองแบบเออช่วงเวลาที่เขาทะเลาะกันน่ะโอเคเข้าใจป่ะพี่เบนจะรู้หมดเว้ยว่าคนเนี้ย
อ๋อ
พี่แนนแม่งคุยอยู่แล้วจับไปทุกครั้งจริงป่ะ
พี่เบนฉลาดจริงๆใคร unblock ไปใครอะไรโหนางรู้หมดพี่แนนยังไม่รู้เลยว่าทำยังไงแต่นี่คือแบบว่าโปรแกรมเมอร์มากเวลาจะสืบใครอ่ะ
เอางี้ดีกว่าบางคนนะเห็นแค่ผมแตกไปยังรู้เลยเป็นใคร ไปดู
โอเคเปลี่ยนคำถามเนาะ
กูดู
โอเค คำถามต่อไปอยากรู้ว่าในอนาคต พี่แนนจะขอพี่เบนแต่งงานไหมมีอนาคตร่วมกันอย่างไร อยากให้จริงจังตลอดไปอ่ะคำถามนี้พี่เบนตอบแล้วกัน
ก็ ไม่อยากคาดหวังอะไรไม่อยากคาดหวังถึงแบบอนาคตเพราะว่า
อนาคต ไม่คาดหวังแล้วกัน ทำทุก ทำทุกวันให้ดีก็พอเนาะ
เราอยากทำทุกวันให้มันดีที่สุดจริงๆเพราะว่าเพราะทุกวันอ่ะ
ปัจจุบัน
มันคือความสุขแล้ว
ใช่
ถ้าทุกวันมันดีใช่ป่ะ มันก็คือ อีก step หนึ่งของเรื่องอนาคตอ่ะเข้าใจป่ะเออก็คือแบบณตอนนี้คือมันมีความสุขมันเป็นแบบนี้คือดีอยู่แล้วเรื่องอนาคตข้างหน้าคือ
ค่อยว่ากันเนาะ
มันจะเป็นไงเออค่อยว่ากัน นั่นแหละ
ตอนนี้ก็อยู่แบบนี้แหละ
แบบมีความสุขแล้วอ่ะเออ
อยู่แบบว่าทะเลาะกันนี่แหละแล้วก็
ใช่อยู่แบบเราก็จะอยู่แบบว่าเฮ้ยตีกันบ้างรักกันบ้างอะไรอย่างงี้ก็คือสีเป็นสีสันของชีวิตไป
สีสันเนาะ
อืมอืม
มากโอเคสีสัน คำถามต่อไปดีกว่านะคะถามว่าพี่สองคนมีวิธีประคองความรักกันยังไงคะ
อุ้มค่ะ
อุ้มขึ้นจบ
ประคอง
เมอะ
หืมไม่ใช
อุ้ม่แล้วจบที่เตียงเหรอ
ประคองเหรอก็ ให้อภัย
อ่ะให้อภัย
ให้อภัยต่อกันจริงๆ
ให้อภัยมากี่ครั้งแล้ว
เกินล้านจริงๆกับพี่แนนให้อภัยเกินล้าน
อือฮึ
โทษรอบที่แสน
อ่าฮะ
ให้อภัยครั้งที่ล้านจริงๆทุกครั้งที่มีปัญหากันคือเราก็จะแบบเฮ้ย เขาเรียกอะไรอ่ะแบบเราก็จะมานั่งคิดทบทวนว่าเฮ้ยสิ่งดีๆมันมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีอ่ะเออสิ่งที่ดีคือมันก็แบบเยอะแล้วเราก็มาคิดว่าเฮ้ย
อืม พยายามจะปรับปรุงตัวเอง เยอะกว่าเยอะมากกว่าสิ่งไม่ดีใช่ไหม
ถ้าเราทะเลาะกัน แล้วเรายังรักอยู่ถ้าเราเลิกไปแล้วเราทั้งที่เรายังรักเราจะเสียใจไหมคือพยายามจะ move on นะแต่พอแบบเหมือนเราอยู่ด้วยกันมันนานอ่ะ6 ปีจะ7 ปีอ่ะ สิ่งดีๆมันมีเยอะอยู่แล้วไม่งั้นเราจะคบกันมันไม่ได้ยาวนานขนาดนี้ใช่ปะอะไรที่เราให้อภัยได้เรามองข้ามได้คือเราก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดอะอย่างเช่นพี่แนนชอบเที่ยว พี่เบนไม่เที่ยว
อืม
คือมันเป็นเอางี้ดีกว่าคือเออไลฟ์สไตล์เราสองคน
มันยากอะ ไลฟ์สไตล์ต่างกันนิดหน่อย
โคตรต่างกันคือมัน
อืม
เราก็เข้าใจนะถ้าเกิดเราในอายุอย่างพี่แนนอะไรเงี้ยเราก็ยังเที่ยวอะไรเงี้ยใช่ปะคือเป็นจะเป็นคนชอบเที่ยวชอบถ่ายรูปชอบแบบ
อืมใช่พี่จะเป็นคน
ยังไม่หยุดเที่ยวอะแต่ถ้าเกิดทะเลาะกันปากบางทีก็แบบจะหยุดเที่ยวละอะไรเงี้ยเบื่อไม่อยากเที่ยวละอยากนู่นนี่นั่น
ชอบเข้าสังคม ไม่คือแต่เธอคือแบบว่าก็ต้องปล่อยให้เขาไปบ้างเจอเพื่อนบ้างเดือนละ2-3 ครั้งอะไรอย่างนี้เดือนละอาทิตย์ละวันก็ได้แล้วอยู่กับเธอ7-6 วันเธอไปหาเพื่อนวันหนึ่งอาทิตย์ละวัน พี่ก็โกรธไง
พี่แนนแปลกมากนะให้ไป นะไม่ไปแต่ชอบหนีเที่ยวชอบหนี แล้วพี่เป็นคนที่แบบบางที3 ทุ่มอะไรเงี้ย 3 ทุ่มครึ่งนอนแล้วนั่นแหละพี่แนนเนี่ยแหละ ใช้เวลานั้นอะดีเลยเฮ้ย แฟนกูหลับแหละ เอาไงดีวะอะไรอย่างนี้
โอเคคำถามต่อไปดีกว่าข้าม
กลัวเข้าตัวเองเหรอ
ถามว่า
ขอคำถามเด็ดๆคำถามหนึ่งค่ะพี่แนนขอคำถามแบบที่มันแบบ
โอเคคำถามต่อไปคำถาม
เด็ดๆอ่ะ จัดมา
ต่อไปถามว่าอยากให้พี่เบนซ์เล่าตอนเจอพี่แนนครั้งแรกอะครับเป็นยังไง
ตอนเจอพี่แนนครั้งแรกเหรอตอนเจอพี่แนนครั้งแรกเหรอคะ
ใช่ค่ะ เขินไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
พี่ก็ตื่นเต้นนะเอาจริงกว่าจะได้เจอกันเนี่ย
เพราะว่าพี่แนนอะ
นานมาก
โอเคพี่เบนจีบพี่แนนก่อนก็จริงใช่ป่ะ
อืม
แต่ช่วงเวลาที่พอพี่แนนได้วิดีโอคอลพี่เว้ยเหมือนแบบต้องมนต์สะกดอะแบบ
อืม
อยากเจอแบบนี้มาก
อยากเจอ อยากเจอจริง
อยากมาหาทุกคืนอยากจะมาหาอยากจะมาหาที่คอนโดอยากจะมาแบบโอ๊ยพี่เบนก็อ่อยสุดฤทธิ์แบบวิดีโอคอลก็แบบ อะไรนะคะ
ๆเออ
ฮัลโหลแบบยังไงคะแบบยังไงคะแบบ
คือแบบว่าข่าวโอโมพัชมากอยาก <laughs> เป็นคนแบบอ่อยอ่อย
กินข้าวยังอ่ะอ่อยอ่อยอ่อยพี่แนนแบบ
กว่าจะได้เจอ2 เดือนเนาะ
กินข้าวยังอะคะแบบยังไงคะ
อืม
อ่อยพี่แนนก็แบบนิดอยากอาหารมากแบบอยากเจอ
อ่ะแล้วก็พอเจอเป็นไงเจอกันที่ไหน
พอเอาตอนตัดภาพมาที่ตอนเจอกันเว้ย
อืมตัดภาพที่เจอกัน
ก็แบบพี่แนนแม่งโคตรเด็กตอนนั้นแบบเด็กมาก
เด็กมากผอมมาก
เด็กผอมมากแบบกองแกงผมยาวแล้วก็แบบวิ่งขึ้นรถมาหาพี่เบนแล้วก็แบบเขินอายแบบไม่กล้ามองหน้าเว้ยแล้วสักพักนึงอยู่ดีนางก็อะไรก็ไม่รู้หอมแก้ม
ผมยาว อืม
อยู่ดีนางก็หอมแก้มพี่ก็แบบอุ๊ย ฉันคิดใจ
อ่อยยังอ่อยอยู่
ออยอยู่แบบฉันก็แบบคีบลุกแบบฉีดน้ำหอมแบบ
เออ อืม อ่ะ
ซอกคอนะคะ
เล่าให้เขาเล่าบ้างดีกว่าก็คือตอนที่เปิดประตูเข้ามาใช่ไหมก็แบบพี่เบนก็แต่งตัวแบบไซส์เดียวสีดำชุดยาวไปถึงแบบตะตุ่มเลยนะทุกคนแล้วก็แบบฉีดน้ำหอมเต็มฟุ้งแบบตัวมากก็จะแบบหอมมากแบบคล้ายๆแบบฉีดเย้ายวนเพศตรงข้ามอะไรประมาณนั้นนะเออ
ยั่วมาก
เออแล้วพี่แนนก็จะเขินแล้วก็แบบเคาะกระจกอย่างเลยกึกกึกกึกพี่เบนก็แบบ พี่เบนก็ไล่เหมือนไล่เธอเหมือนไล่เราลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าให้ลงเลยเหรอไม่ลง
แบบลงไปได้แล้ว
<laughs> ไม่ลง
ไม่ลงว่ะติดใจอยากจะแบบอยู่ต่อ
แล้ว ขอหอมอีกได้ไหม เราก็เลยปลดอะไรนะ พี่ปลดเก้าอี้เหรอ
กดไอ้นั่นอะที่นั่งเบาะอะแบบ
ใครกดเธอกด
พับให้เป็นแบบนอนจ้ะ
พี่เบนกดเลยจ้ะกดเก้าอี้บอกพับนอนแล้วเอาขาพาดเข้ามาบอกพี่เลยจ้ะ
ควรอ่ะดึกแล้วควรจะนอนก็แบบนอนกันละกันอะไรอย่างนี้
เอาขาพาดมาแบบ
แบบแค่ไออ่อยเฉยๆใช่ปะให้พี่แนนรู้สึกแบบ วู้อะไรประมาณนั้นแล้วพี่แนนก็ลงจากรถไปแล้วนั่นแหละ
ไม่ได้อ่อย
หลังจากนั้นพี่แนนก็แบบ
That's night we had a kiss
ใช่ หลังจากนั้นใช่ไหม after that ปุ๊บ
เราจูบกัน คืนนั้นแหละ
พี่แนนเอางี้ดีกว่าลืมเพื่อนฝูงลืมสังคมไม่หลังพอหลังจากเจอปุ๊บ
อีกวันหนึ่งทักไปอีกอยากเจออีก
อืม
ครั้งเนี้ยขอไปหาที่คอนโดได้ไหมไม่เอาแล้วในรถไม่เอาแล้วข้างนอกขอไปหาที่คอนโดได้ไหม
ไม่เจอ พี่เบนก็แบบจะดีหรอเพื่อนรักเอ๊ะจะดีหรอตัวเองเฮ้ยยังไงดีอะส่ง
จะดีหรอ
location ไปเลยจ้า
สุดท้ายก็ให้ไป
ให้ไปจ้ะนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก
แล้วตอนนั้นพี่แนนก็แบบกึ่มๆเมานิดนึงไปดื่มมา
แล้วหลังจากนั้นเอาง่ายๆดีกว่าทุกคนตัดภาพนะทุกคนคงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วหลังจากนั้นปุ๊บพี่แนนแม่งก็ทิ้งสังคมเลย เป็นอยู่อย่างนั้นประมาณแบบ2-3 ปีที่ติดแบบหนักมากแบบโอ้โหแบบ
2 อาทิตย์แรกดีกว่าติดทุกวัน
ติดจริงๆ
เลิกงานมาไปหาเลิกงานมาไปหาขับรถไกลมาก
เออประมาณนั้นติดหนักแบบ
20 กิโลก็มา ตอนนั้นทำงานสนามบินตอนนั้นขับรถไกลมาก
เหมือนโดนของอะเอางี้ดีกว่า
เปลี่ยนเรื่องเนาะ
อ่ะไปคำถามต่อไป
ซอฟต์ๆบ้างดีกว่าเนาะคำถามต่อไป คำถามต่อไปถามว่า เคยทะเลาะกันหนักๆบ้างไหมคะ บ่อย
เคย
บ่อยมากตามคลิปเลยจ้ะ
ตามคลิปเลย
เวลาทะเลาะกันก็ hardcore ไหม
hardcore ค่ะ
โหดร้ายไหม
มากค่ะ
มีครั้งหนึ่งที่เราแบบว่า
มากเลย
hardcore กันมากจนแบบพอพี่แนนเป็นคนแบบชอบกวนโอยพี่เบนซ์ไงแบบว่ามาเดมาเดเดี๋ยวต่อยหรอกมาเดอย่างเงี้ยประมาณนี้ยั่
ประมาณนั้นยั่ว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 ให้โมโห
วจนพี่เบนซ์โมโหหยิบขวดฮีบอยมาเลยจ้าปาลงพื้น ปัง ขวดแตกกระจายแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเธอจะปาทำไมมันแตกแล้วเนี่ยแล้วพี่ก็เงียบใช่ไหมคือแบบว่ากลัวโดนที่หัว <laughs> ก็เลยเงียบกริบเลยตัดบทเลย
นั่นแหละ
นั่นแหละเป็น ที่ที่แรงที่สุดเนาะ
ที่แรงสุดอ่ะ หรือคือเรื่องนั้นเป็นอะไรที่แบบ แรงจริงๆ เพราะว่าเรื่องนั้นก็คืออีกวันหนึ่งต้องไปเชียงใหม่ด้วยกันพี่เบนแม่งไม่ไปเลยอ่ะให้พี่แนนไปเชียงใหม่คนเดียวไม่สนใจเลยจ้ะปล่อยไม่แคร์
พี่ก็บินไปคนเดียวเลยจ้าอารมณ์
แนนก็บินเต็ดเลยไปคนเดียวแบบ
ติดมาก
hurt hurt อะไรอย่างงี้
ไปแล้วเพื่อนที่เชียงใหม่ปอบบอกไม่เป็นไรมึงไม่เป็นไรกลับไปเดี๋ยวก็ดีกัน
แล้วก็ดีกันจริงๆ
แล้วก็ดีกันจริงๆ โอเคคำถามต่อไปนะคะใครขี้หึงกว่ากันและเมื่อมีคนงอนใครเป็นคนง้อคะ พี่เบนซ์ขี้หึงหนักมาก
มากขี้หึงหนักมากขี้หึงได้ยันมดอะเอาจริง
เอาง่ายๆตั้งแต่จีบพี่เบนซ์มาเนี่ยไม่มีวันไหนที่ไม่ขี้หึงเอ้ยทั้งขี้หึงทั้งงอนงอนก็เก่งมากแบบพี่งอนพี่เบนซ์เป็นแบบ พันพันครั้งแล้วทุกคนคือแบบว่าตั้งแต่เริ่มจีบกันนางก็แบบเวลา โกรธกันเนี่ยนางชอบปิดเครื่องหนีเป็นงี้ทุกครั้งแล้วพี่ก็ไม่ชอบการปิดเครื่องหนีไงคือมันไม่รู้เรื่องอะพี่อยากเคลียร์ให้จบไงแต่พี่เบนชอบแบบปิดเครื่องหนีอะไรประมาณเนี้ย
ๆอืม
นะคะ โอเคคำถามต่อไปนะคะ เคยเบื่อกันไหมคะ
เคย
เวลาเบื่อทำไงถึงหายคะ
ขึ้นเตียง
อุ้มขึ้นเตียง
ขึ้นเตียงอย่างเดียวจบนะ
พี่สองคนชอบ อะไรในตัวของอีกฝ่าย
ชอบอะไร ชอบนิสัยในตัวของอีกฝ่ายโอเค
ชอบอะไรในตัวของอีกฝ่ายอะ
อะ ถ้านิสัยเหรอ ก็
มาตัด
คล้ายๆกันอะก็คือ อ่ะพี่แนนเป็นคนที่แบบ อ่ะคือพี่แนนเอาจริงๆนะคือซื่อๆอะไรก็ได้
ซื่อ อะไรก็ได้
คือแบบเออซื่อๆไปไหนไปกันอะไรอย่างเงี้ยทำอะไร
ไปไหนไปกันอยากทำอะไรทำ
Okay.
ทำ
ง่ายๆ easy easy
ง่ายๆเออง่ายๆอืม
ไม่ได้ใฝ่สูงไม่ได้อะไรเลยเป็นคนแบบติดดิน
อืมประมาณ นั้น
I'm down to earth โอเค
อืม
แล้วก็พี่เบนนะพี่เบนเป็นคน
พี่เบนล่ะ
ชอบอย่างหนึ่งก็คือพี่เบนเป็นคนรักครอบครัวแล้วก็เป็นคนจริงใจไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อคนรักนะ จ้ะชอบช่วยเหลือคนที่แบบด้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย แบบขอทุนขอทานให้ตลอดหรือแบบว่า ใครที่เจอปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่เบนก็แบบว่าพยายามช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนดีแล้วก็ชอบเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกพี่แนนก็ไม่ค่อยชอบเข้าวัดเท่าไหร่หลังจากที่เขาพี่เบนมาปุ๊บ ก็ต้องไปเข้าวัดแล้วอนาคตพี่เบนก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปบวชชียาวไม่สึกที่วัดป่า
Okay.
ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเธออยากบวชนะตอนอายุ50เธอไปนะคนเดียวนะเดี๋ยวเขาขอรออยู่บ้านแล้วกันเดี๋ยวเขาไปเยี่ยมบ่อยๆเดี๋ยวเอากับข้าวไปให้บ่อยๆเลยที่วัดโอเค
เออจัดไป
นั่นแหละก็คือความดีของพี่เบนซ์ตรงนี้
อืมที่นิสัยเราชอบกันนะคะ
ใช่นิสัยที่เราชอบกันโอเคเพื่อนๆวันนี้ก็
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ที่รักเขาเห็นคำถามเด็ดอยู่คำถามหนึ่ง
อะไร
เขาถามว่าเราสองคนเคยจูบกันไหม
เราสองคนได้จูบกันไหมแต่วันนี้เราจะได้จูบกันแหละ จูบแล้ว
สวยหน่อยไม่ได้ยังไงเห็นปะ
ค่ะสำหรับ คนที่ติดตามเราอยู่ก็ขอขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้เราสองคน
โอเคใครที่โสดนะคะก็อวยพรขอให้ทุกคนมีคู่กันไวๆแล้วกันเนาะ
มีคู่กันไวๆเนาะ ส่วนใครที่
ส่วนใครที่โสดเนาะก็มาดูคลิปเราอะ ยังไงวะงงอ่ะโอเคขอไปก่อนละ
โอเคขอไปก่อนละ บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบาย